เปิดคาถาบูชาท้าวเทพสุวรรณ เจ้าแห่งขุมทรัพย์และความร่ำรวย สายมูทุกท่านห้ามพลาดเลยนะคะ คาถาบูชาท้าวเทพสุวรรณ ขอยังไงให้ปัง ขอยังไงให้ดวงเฮง ให้มีโชคมีลาภตลอดปี การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นที่พึ่งทางใจของคนไทยเรามาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ ความเชื่อของคนโบราณ หากผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ให้บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท้าวกุเวร และนอกจากจะโดดเด่นในเรื่องของบันดาลโชคลาภแล้ว คนโบราณยังนิยมนำผ้ายันรูปยักษ์มาผูกไว้ที่หัวเตียงนอนเด็กอีกด้วย เพื่อปัดเป่าภูตผีปีศาจไม่ให้มารังควานเด็กได้ วิธีไหว้ท้าวเทพสุวรรณ ขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภูตผีร้าย หรือคุณไสยมนต์ดำ ให้ไหว้ในวันขึ้น 15 ค่ำจะดีสุดนะคะ ก่อนทำการไหว้ให้จุดธูป 9 ดอก และให้เตรียมดอกกุหลาบสดสีแดง 9 ดอก จากนั้นตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะหัง สุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราสิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ให้สวดบทนี้ 9 จบเพื่อความเป็นสิริมงคล หากท่านใดไปกราบองค์ท้าวเทพสุวรรณไหว้แล้ว ประพฤติปฏิบัติตนให้มีคุณธรรมของตัวท่านเอง ก็จะช่วยส่งผลให้การเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและความร่ำรวย ทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขอย่างแน่นอนค่ะ จบคลิปนี้แล้วคงต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ